กิจกรรมสำหรับพัฒนาเด็กที่มีความบกพร่องทางสติปัญญา เด็กที่มีความบกพร่องทางสติปัญญานั้น เป็นเด็กที่มีพัฒนาการช้ากว่าเด็กปกติทั่วไป เมื่อวัดระดับเชาวน์ปัญญาโดยใช้แบบทดสอบมาตรฐาน แล้วมีระดับเชาวน์ปัญญาต่ำกว่าเด็กปกติทั่วไป และความสามารถในการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมต่ำกว่าเกณฑ์อย่างน้อย 2 ทักษะหรือมากกว่า ทักษะดังกล่าวนั้นประกอบด้วย ทักษะการสื่อความหมาย ทักษะทางสังคม ทักษะการใช้สาธารณสมบัติ ทักษะในการเรียนวิชาการเพื่อชีวิตประจำวัน การดำรงชีวิตในบ้าน การดูแลตนเอง การควบคุมตนเอง สุขอนามัยและความปลอดภัย การใช้เวลาว่าง และการทำงานค่ะ ซึ่งลักษณะของความบกพร่องทางสติปัญญานี้สามารถพบได้ตั้งแต่อายุ 18 ปี และอาจแบ่งความบกพร่องทางสติปัญญาได้ 4 ระดับ คือ 1. บกพร่องระดับน้อย มีระดับเชาวน์ปัญญา 50-70 2. บกพร่องระดับปานกลาง มีระดับเชาวน์ปัญญา 35-55 3. บกพร่องระดับรุนแรง มีระดับเชาวน์ปัญญาประมาณ 20-40 4. บกพร่องระดับรุนแรง มีระดับเชาวน์ปัญญาประมาณ 20-25 หรือต่ำกว่า 20 สาเหตุของความบกพร่องทางสติปัญญา เกิดจากโรคทางพันธุกรรม การติดเชื้อ การได้รับสารพิษ การขาดออกซิเจน การขาดสารอาหาร และการเกิดอุบัติเหตุต่างๆ ค่ะ กิจกรรมเพื่อพัฒนาการเรียนการสอนฝ่ายบกพร่องทางสติปัญญา 1. ตังเต 2. ใส่บล็อกรูปทรง 3. ปั้นดินน้ำมัน 4. ร้อยลูกปัด 5. ต่อจิ๊กซอว์ กิจกรรมพัฒนาทักษะกล้ามเนื้อมัดใหญ่สำหรับเด็กที่มีความบกพร่องทางสติปัญญา กิจกรรมที่ 1 กระโดดตามช่องรถไฟ ประโยชน์ที่เด็กจะได้รับ นักเรียนจะสามารถวางแผนการเคลื่อนไหวตามแบบที่กำหนด กิจกรรมที่ 2 การเดินเลียนแบบสัตว์ ประโยชน์ที่นักเรียนจะได้รับ 1. นักเรียนมีการวางแผนการเคลื่อนไหว 2. มีความคิดสร้างสรรค์ในการทำท่าทางเลียนแบบสัตว์ กิจกรรมพัฒนาทักษะกล้ามเนื้อมัดเล็กสำหรับเด็กที่มีความบกพร่องทางสติปัญญา กิจกรรมที่ 1 สานกระดาษ ประโยชน์ที่จะได้รับ 1. การทำงานของกล้ามเนื้อมัดเล็กคล่องแคล่วขึ้น 2. สหสัมพันธ์ระหว่างมือกับตาดีขึ้น 3. นักเรียนเกิดการเรียนรู้ กิจกรรมที่ 2 แกะหมุดจากดินน้ำมันเสียบกระดาน ประโยชน์ที่เด็กจะได้รับ 1. กล้ามเนื้อมัดเล็กมีความแข็งแรง 2. รู้จักการนับเลข 1 ถึง 30